สวัสดีครับ ในวันนี้ฝนตก หลังจากการซ้อมวิ่งของผมในวันหลังเลิกงานครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ด ครับ วันนี้ผมอยากจะขอแชร์นิสัยในการควบคุมตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งมี เจ็ด นิสัยด้วยกัน ผมขออ้างอิงมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี ดี ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นแบบนี้นะครับ ทักษะการควบคุมตนเอง ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญในการทำงานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การควบคุมตนเองก็ถือว่าเป็นทักษะของภาวะผู้นำเช่นกันนะครับ หรือว่าในสถานการณ์ต่างๆ เช่นทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดี เปอร์เซ็นต์ที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ก็จะมีสูงขึ้นครับ เอาละครับ ผมขอเริ่มนิสัยที่หนึ่งเลยนะครับ คือความสนใจกับเรื่องในแง่บวกครับ ใดๆในโลกมักมีสองด้านอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย แต่คำถามก็คือเราจะเลือกมองอย่างไร การบอกว่าให้โฟกัสไปยังในแง่บวก ไม่ได้หมายความว่าให้ปฏิเสธเรื่องที่ร้ายๆนะครับ มันคือการที่เราเลือกว่าจะมองสิ่งนั้นเป็นแบบใด ถ้าเรามองเป็นแง่บวกได้ สถานการณ์ต่างๆ มันก็จะแก้ไขได้ แล้วก็ไปในทางที่ดีได้ครับ ข้อสอง ให้ห้อมล้อมไปด้วยคนที่คิดบวก หรือมองโลกในแง่ดีครับ ไม่ใช่แค่ตัวเราเท่านั้นนะครับ ที่คิดในแง่ดี แต่คนรอบๆข้างก็สำคัญเหมือนกันนะครับ หากคนรอบข้างเป็นคนที่คิดบวก ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่จะทำให้เรามีทัศนคติแบบนั้นไปด้วยครับ ข้อนี้ก็อาจจะเป็นอย่างที่คำที่เขาบอกกันว่า นิสัยของเราเกิดจากนิสัยของคนรอบๆตัวเรามาผสมกันครับ น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียบเรียงแบบไหนดี ก็ประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่ข้อสามต่อเลยนะครับ มีโหมดแข็งกร้าวได้ถ้าจำเป็นนะครับ คือคนเหล่านี้จะมีขอบเขตบางอย่างอยู่ และพร้อมที่จะใช้มันในการปฏิเสธเรื่องบางเรื่องเช่นกันนะครับ คือเราจะไม่ละทิ้งความเป็นตัวตนของตนเองครับ ข้อสี่ มองไปข้างหน้า ไม่ยึดติดกับอดีตครับ อันนี้ก็อาจจะไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากความคิดของผม ผมว่าบางครั้งประสบการณ์จากอดีตก็สามารถเป็นแนวทางที่ดีนะครับ ในการให้เราเดินต่อไปในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อห้า สร้างชีวิตให้สนุก ตื่นเต้นและมีความสุขครับ คนเราเลือกที่จะมีความสุขได้นะครับ มีหลายวิธี เราสามารถเลือกที่จะทุกข์ได้หรือสุขได้ ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรานะครับ ข้อ หก ใช้พลังงานชีวิตอย่างฉลาด แต่ละคนล้วนมีพลังชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ คนที่เก่งเรื่องการจัดการความรู้สึกและอารมณ์ของตนเอง ก็เช่นกันที่จะหาวิธีใช้พลังของตัวเองให้คุ้มค่าที่สุดครับ พวกเขาจะรู้จักวิธีจัดการกับปัญหาหรือความขัดแย้งต่างๆ ได้ดีกว่าปกติ และไม่ให้ความหงุดหงิดนั้นที่เกิดขึ้นมีผลกับตัวเองมากเกินไปครับ และข้อ เจ็ด เรียนรู้และพัฒนาอยู่เสมอ คือต้องขยันเรียนรู้และเปิดกว้างอยู่เสมอครับ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ทักษะต่างๆ ในแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันครับ คนแต่ละเจนก็มีความคิดที่แตกต่างกัน ฉะนั้นการศึกษาอยู่เสมอถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมมองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระ และแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ